บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีคนคอยปูทาง ทั้งโครงงานฝึกงานมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า งานวิจัยที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาเดินไปด้วยกัน ฉันมั่นใจในนี้ที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นนักวิจัย จะทำให้ได้ อาจารย์มหาลัยทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะเป็นนักวิทย์ดีเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าโนเบลดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นกำลังให้ชาติได้ก้าวไกล จะเป็นนักวิทย์ดีเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าโนเบลดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นกำลังให้ชาติได้ก้าวไกล แม้แต่ความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่น ไม่มีวันจะเลิกลา ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่า จะอยู่เป็นนักวิจัย และเราจะไม่ถอนทุน เงินจะน้อยเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อ universe ที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อ universe และฝันคงไม่ไกล เพื่อ universe ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นคนเรียนวิทย์เรียนคณิต เพื่อ universe แม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อ universe ฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อ universe ฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้คุณได้คิดถึงรุ่น universe เพื่อ universe ที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อ universe และฝันคงไม่ไกล เพื่อ universe ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นคนเรียนวิทย์เรียนคณิต เพื่อ universe แม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อ universe ฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อ universe ฉันพร้อมจะไขว่คว้า